ได้ยกมือไหว้ทีเดียวเลยพี่
จบนะทีมงานมีคอมเมนต์อะไรจากจากจากออนไลน์จาก
ไม่มีแล้วไม่ต้องไปคอมเมนต์แล้วพี่
เยอะไหม
พอแล้ว
ว่าอยากเห็นพี่ทินเปิดเบิร์ด
อ่ะจัดไปพี่
อ่า ขอหน่อยพี่ขอหน่อย
เปิดเน่หน่อยพี่เปิดเน่หน่อยเปิดเน่หน่อย
เปิดเบิร์ดคืออะไรอ่ะ
ถ้าหมัดผมไปโดนแว่นพี่ผมก็ขอโทษเลยนะครับ
เปิดเน่ให้หน่อย
เปิดเปิดเบิร์ดคืออะไร
เนี่ยเปิดเลย
อ๋ออ๋ออย่างนี้เหรอ
ให้พี่เมย์ทำให้ดูไหมคะ
ไม่ใช่ถ้าสวนไปโดนมันทำบ่อยแล้ว
อ่าอ่าพี่พี่มีเรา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 ทำ
อ๋อ
sample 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 เฉยๆ
เจอกันหลังไม้ได้นะถ้าแรงๆอ่ะ
sample sample เปิดเบิร์
พี่
เบาๆเบาๆเบาๆ
ดยังไง
ตามมาพี่ อย่างเงี้ยพี่เขาเรียกอะไรนะครับเปิดเปิด
เบาเบา
เปิดเบิร์ดเปิดเบิร์ดคืออะไร
แล้วนะ เปิดเบิร์ด เปิดทางนี้หรือเปิดถ้าเปิดทางนี้ก็ได้เปิดทางนี้ก็ได้
อ๋อเวลาเวลาเปิดคือเปิดสองทางได้
ครับอันนี้เปิดเนตรอย่างเงี้ยก็ได้ครับ
อ๋อนี่เปิดแน่โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
แล้วแล้วเปิดเบิร์ดอ๋อก็คือเปิดนี้
อ่า ใช่
พี่เปิดไปข้างหลังก็ได้เปิดปิด
อ๋อ
เมื่อกี้เปิดข้าง
ก็ได้ครับ
คือคือคือออนไลน์อยากให้ผมทำเหรอ
หน้าแล้ว
เขาบอกว่าอยากเห็นพี่ทินเปิดเบิร์ดก็ไม่รู้ว่า
เออมึงอยากทำก็ทำเลยทินเลยเอามอบแล้วเนี่ยมา
เมื่อกี้ผมเปิดแล้ว
ไม่ต้องยกมือไหว้ถ้ามึงทำไม่ต้องยกมือไหว้
พี่ปิดเลย
ผม
ของแรงหน่อย
ผมให้พรแทน
ขอแรงๆหน่อย
นะครับก็ ผมเชื่อว่าคุณเป็นคนจิตใจดีนะ
ใช่
นะฮะ
อืม
แล้วผมเชื่อว่าคุณก็กวนกวนห้าวห้าวเพื่อที่จะ
ใช่
สร้าง character ของตัวเองนะ
นี่เอามาผมมาฆ่าในรายการนี้ใช่ไหมเนี่ย
ผมผมไม่ฆ่าผมฆ่าคุณทำไมล่ะ
อ๋อ
ผมพูดจนเหงือกแห้งแล้วฆ่าคุณเหรอ
ใช่
นะครับเอาเป็นว่าสิ่งที่มันผ่านมาแล้วก็ผ่านไป
เออดีเนี่ย
ในข้างหน้าก็ลองดูนะ
อ่า
ว่าว่าคุณจะสามารถทำดีขึ้น
หมอปลามึงยังไม่จบอีกเหรอวะ
อ้าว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 
แม่งอยากเปิดหมอปลาในรายการว่ะ
อ้าว อ้าวเอาเอาเป็นว่า เอาเป็นว่า เอฟ ซี บอกให้ผมเปิดแต่ว่าจริงๆคือด้วยความเคารพผมเป็นคนไม่ใช้ความรุนแรงอยู่แล้วผมจะเอาแค่นี้แล้วกัน
สุดยอด
โอเคนะครับ
เพื่อนกันเหรอพวกกันเหรอ
พวกกันไงมาด้วยกัน
บิ๊กบอสบิ๊กบอส
โอเคนะครับอ่ะเรียบร้อย
ถ้าเอาแรงผมก็หลังไมค์ดิรออะไรอ่ะ
นะฮะ